J Power Loop ภูเก็ตนะครับ ฝ่ายแดงครับ พบกับสกุลชัยนะครับ X Syndicon Gym นะครับ ฝ่ายน้ำเงิน ที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ชกมา แปดสิบเก้า ครั้ง ชนะ หกสิบสี่ ครั้ง เสมอ ห้า ครั้ง แพ้ ยี่สิบ ครั้งครับ สำหรับฝ่ายน้ำเงินนะฮะ สกุลชัย ชกมา แปดสิบ ครั้ง ชนะ หกสิบห้า ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง แพ้ สิบสาม ครั้งนะครับ ก็เป็นคู่ที่น่าดูมากครับ คู่นี้
นี่แหละครับก็เซียนต่างๆนะครับก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้มากแล้วก็แต่ละคนนี่มีฝีมือมากเลยทีเดียววันนี้ผู้ที่ชนะไปก็คือแบงค์นะครับแบงค์มวยเก้าเก้าเก้าก็เป็นนัก นักวิจารณ์มวยหรือว่าเซียนรุ่นใหม่ว่างั้นเถอะแล้วก็แดงหมอชิดแม่รูปร่างมองดูแล้วเหมือนกับแสนชัย เนี่ย พีเคแสนชัยมวยไทยเลยแกเตี้ยดีเหลือเกินนี่แกก็ชนะด้วยนะแต่ไม่ได้ชนะเลิศนะครับที่แข่งขันกันไปก็รับประกันนิบัตรไปไปเลยนะครับแต่ละคนแต่ละคนเอ้าเราก็เห็นว่าเซียนอย่างนี้ก็ดีมากเลยทีเดียวเพราะว่าตอนนี้เซียนมวยก็ในเรื่องของการมีบทบาทในการดูดูมงดูมวยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยเพราะว่าหน้าตู้อะไรพวกนี้ก็ต้องพึ่งในเรื่องของเซียนดังพันธงกันตลอดมาถึงมวยคู่เอกวันนี้นะครับฝ่ายแดงก็คือยุทธการ ฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็สกุลชัยนะครับมาชกล้างตาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมสำหรับสกุลชัยนะฮะ ฟอร์มการชก สาม ครั้งสุดท้ายนะฮะก็พบกับลมหวนนะฮะชนะคะแนนที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ แล้วก็พบกับยุทธการก็แพ้นะครับ แพ้คะแนนที่ ช่องเจ็ดนะฮะ สำหรับยุทธการฝ่ายแดงครับ สถิติ สาม แมตช์ล่าสุดนะฮะพบลมหวนครับ นะครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีแห่งนี้นะครับ ก็แพ้ไปนะครับสำหรับ บิ๊กแบงค์นะฮะพบกับบิ๊กแบงค์ด้วยนะฮะชนะคะแนนที่ลุมพินีครับ แล้วก็ พบกับสกุลชัยนะครับผมชนะคะแนนที่ช่องเจ็ดสีครับ
มาบนเวทีนะครับ ฝ่ายแดงก็ยุทธการตอนนี้มาใช้ลูปพาวเวอร์นะครับลูปพาวเวอร์ภูเก็ตนี่ ฝ่ายน้ำเงินก็ สกุลชัยนะครับเวโรนาเวโรนาฟาร์ม ฝ่ายแดงยุทธการคู่นี้ล้างตาอีกครั้งหนึ่งกรรมการผู้ห้ามก็คือธนงพุ่มพาณิชย์หรือว่าเรือนเพชรสิทธิ์วัดหนัง เรือนเพชรสมัยต่อยมวยก็ดังพอสมควรนะแต่ว่าไม่ดังเท่ากับเรือนแพนะครับค่ายเดียวกันเรือนแพนี่ขุนเข่าขมังเวท แต่ว่าเรือนเพชรนี่เป็นมวยจอมฝีมือวันนี้มาเป็นกรรมการนะครับเป็นกรรมการห้ามมวยลุมพินีนี่นานแล้วตั้งแต่สมัยอยู่พระรามสี่แล้วก็รางวัลยังให้เหมือนเดิมแน่นอนนะครับต้องขอบคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ด้วยเลยทีเดียวนะครับในนามของ โตโยต้า เคมอเตอร์ สามเด้ง สามหมื่น แตกนับน็อกเด้งแรกนะครับก็ทำได้เลยทีเดียวแตกนับน็อกนี่รับเลยทีเดียว นะฉะนั้นก็นึกถึง โตโยต้า ต้องนึกถึง เคมอเตอร์ ยี่สิบเอ็ด สาขาเข้าศูนย์บริการมีถึงสิบเก้าแห่งรับประกันซ่อมเครื่องถึงแปดปีโทรศัพท์หมายเลขศูนย์ สองแล้วก็หก หก สองนะครับห หก ห้า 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 นึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์รางวัลที่มอบให้เดี๋ยวจะมีมอบอีกคู่หนึ่งด้วยนะครับคู่ที่สองวันนี้ก็น็อก รับไปอีก หนึ่งหมื่น จากโตโยต้าเคมอเตอร์ต้องขอบคุณนะครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ด้วยเลยทีเดียว ที่มีน้ำจงมีน้ำใจนะครับที่จะมอบให้กับนักมวยในรายการลุมพินี ที เค โอ ทุกวันเสาร์เวลาประมาณสี่โมงครึ่งแต่ช่วงนี้โอ้โหต้องยอมรับว่าการเดินทางเอาหมดยกก่อนเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อ แล้วก็ รับประกันซ่อมเครื่องถึงแปดปีจาก Toyota K Motor นึกถึง Toyota ต้องนึกถึง K Motor เลยวันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัด โทรศัพท์หมายเลขศูนย์สองนะครับที่จะติดต่อไปได้เลยทีเดียวจาก Toyota K Motor ศูนย์สอง แล้วก็หกหกสอง หก ห้า ห้า ห้าจาก Toyota K Motor เอามาบนเวทีนะครับ เคยต่อยกันครั้งหนึ่ง ยุทธการเป็นผู้ชนะ วันนี้จะทำได้อีกหรือเปล่า สกุลชัยมาพร้อมเลย สีหน้าแววตาเอาเรื่องเลยนะครับสกุลชัย เอายุทธการแย่ไปทีนึงแย่นี่ไม่ได้ ไม่ได้คะแนนนะครับต้องทำต้องทำซ้ายของสกุลชัยใช้ได้ คู่นี้ดูดีมากเลยฝีมือทัดเทียมกันมากๆเอาหุยศอกไปทีนึงทางสกุลชัย ยุทธการวันนี้มาหล่อมาหล่อมีหมัดหน้ารบกวนตัดเอ้าล้มไปแล้ว นี่สมัยก่อนยุทธการก็ชื่อว่าแสงเพชรณปิ่นทองนะครับ แต่ว่าตอนหลังเปลี่ยนชื่อมาเป็นยุทธการแล้วก็มาใช้เจพาวเวอร์ลุกภูเก็ตวันนี้นะครับ น้ำเงินสกุลชัยเป็นฝ่ายขยับขยับเข้ามาเรื่อยอ้าวมีหมัดหน้ารบกวนไม่อีก เอาฮุกซ้ายมาหมัดหนึ่งเอาโต้ขวาจับจับปังเข้าไปไม่ถึง เบียดไม่อีก แกต้อนเลยนะครับทางสกุลชัยไม่ได้ไม่ได้ยีระไม่เกรงกลัวยุทธการด้วย เอาซ้ายของสกุลชัยเคลียร์จับขาลากไม่ไปไม่ไปไม่ไปด้วย แม่กาดไม่ตกนะครับ ยกนี้ยกสอง ยังวัดดวงกันอยู่เออต่อยพุงเอาขวาเตะจอยางเอาจอยางเตะขาให้ได้นะครับสมัยในอดีตนี่เลียวเอสปิโนซ่านะครับรองแชมป์โลกหันมาต่อยมวยไทยเจอเหลาเลือดที่เตะเจาะยางเรียบร้อยเลย แต่ว่าต่อยมวยสากลนี่เลียวน็อกเหลาแต่ว่าต่อยมวยไทยนี่เหลาน็อกเรียวนะครับนักมวยชาวฟิลิปปินส์เป็นแชมป์โลกนี่ มาดูว่ายุทธการขยับขยับอีก อ้าวซ้ายของสกุลชัยเออหนึ่งสองไม่แม่นไม่แม่น รางวัลต้องทำให้ได้นะครับแตกรับน็อกนี่เด้งละหนึ่งหมื่นบาทจากโตโยต้าเคมอเตอร์ อ้าวต่อยละเอียดนะครับยุทธการต่อยหนึ่งสองสามสามสี่หมัดโอ้ต่อยใช้ได้เลยวันนี้มาในนามหมัดด้วย ยุทธการ ไม่หาเรื่องก่อนนะครับมีหยับเอาสกุลชัยออกขวายาวไว้อีก หลุดเหลี่ยมหลุดทูไปนิดเดียวนี่ลิเกเลิกเลยทีเดียวเอาจับขวาเปิงเข้าไป ยังไม่หาเรื่องนะครับทางยุทธการเอาซ้ายทีหนึ่ง สกุลชัยขยับเข้ามาอีก สกุลชัยติดเข้าไปติดเข้าไป อย่าช้านะครับต้องดูเดือดเลือดพล่านด้วยทำได้ทำเลยนะครับรับรางวัลจากโตโยต้าเคมอเตอร์ขวาของสกุลชัยติดอยู่
เอาละครับเนี่ยครับชิงจังหวะฝีมือนี่คือสุดยอดมวยฝีมือนะครับมาแล้วครับแข้งมาคืนด้วยแข้งครับ ยุทธการก็ประเภทเก่าเรียกพี่เอาหมดยกซะก่อนครับ
เคมีเกษตรช้างแดงเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกรด้วยคุณภาพที่เป็นมาตรฐานกำจัดหญ้าอย่างคุ้มค่าต้องตราช้างแดงปลากระป๋องตาสามแม่ครัวและแผ่นหลังคาโพลี่มั่นใจใช้ลูมิน่า คอลเซ็นเตอร์โทร ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ แม่เปิดเกมเร็วทีเดียวนะครับยกที่สามแล้วครับนี่ชนถึงตัวครับสกุลชัยโอ้ยแม่แทงลูกนี้หวาดเสียวครับหวาดเสียวก็จับนะครับ เอ้ยเสียบซ้ายครับสกุลชัยครับต้องใช้ความหนุ่มความสดบดเบียดเข้าไปครับสกุลชัยครับ มามองตารอจังหวะฝีมือนี่เป็นงานชอบของยุทธการครับ วันนี้โตโยต้าเคมอเตอร์ก็แจกอื้อซ่าเลยนะครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ดีใจครับที่ได้แจกครับแม่เป็นคนแปลกจริงๆฮะ
อ่า อ่า มาลุ้นต่อยกสามคู่เอกวันนี้โอ้โหวันนี้มวยคู่นี้ต่อยมันมากเลยทีเดียวนี่แหละครับวันนี้มอบไปแล้วนะครับสองคู่รับไป สี่หมื่น บาทจากโตโยต้าเคมอเตอร์ยี่สิบเอ็ดสาขานะครับเข้าศูนย์บริการนี่มีถึงสิบเก้าแห่งแล้วก็รับประกันซ่อมเครื่องถึงแปดปีนึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์โทรศัพท์หมายเลขศูนย์สองแล้วก็หกหกสอง หกห้าห้าห้านะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์
คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแต่ตอนนี้บนเวทีครับสกุลชัยเดินชนถึงตัวครับ ไม่คุยแล้วครับแม่คุยเอาโว้ยเจอขวาของยุทธการครับสกุลชัยตีเข่าขวาครับ ยุทธการยกซ้ายบังยกซ้ายบังตีไม่ได้บังไว้ก่อนโอ้ยเจอขวาของสกุลชัย
โอ้โหกรรมการเรือนเพชรวัฒนงเอาแยกก่อน มาดูกันต่อนะครับ ใครจะทำแต้มได้ดียกนี้ยกสามคู่เอกชนแล้วนะครับสกุลชัยเดินอัดแล้วปล้ำ เหน็บมาทีหนึ่งยุทธการสกุลชัยทะเลาะเด้งมาใครดีใครอยู่เอาโดนเทลงไปโอ้ทับไปด้วยลูกนี้ไม่น่าจะเจตนานะครับอาจจะถูกโหบ้าง
นั่นแหละครับ อยู่ที่เจตนาแล้วก็กรรมการครับกรรมการก็เตือนเบาๆแล้วครับเตือนทั้งคู่แล้วครับ เอาละครับแทงหน้าขาเด้งตีเข่าขวาครับสกุลชัยตีขวาไปทีหนึ่งครับ นุ่มกว่าสดกว่าตีเข่าขวาครับสกุลชัย ตีซ้ายมาเจอขวาของยุทธการสกุลชัยเสียบในครับ
โอ้โห วันนี้เฮไปเฮมาเลยอ้าวกรรมการแกะแยก ทะเลาะแล้วในแล้วอาชีพอาชีพของฉันโอ้เทล้มอีกแล้ว
อ่าล้มได้ลุกขึ้นมาสู้ต่อเจอแข้งซ้ายของยุทธการครับสกุลชัยถึงตัว ตีเข่าซ้ายครับสกุลชัยครับโอ้ยกระซวกขวาครับแม่เสียบราคาครับ
โอ้โห มาลูกนี้ใช้ได้เลยแรงเหลือล้นแรงเหลือเอาแทงแล้วโดนศอกโอ้อันตรายอันตรายศอกอีกแล้วยุทธการสกุลชัยในขยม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 เอาพลิกมาเอายุทธการสกุลชัยยุทธการ
โอ้อาวุธนี่ใกล้เคียงกันมากนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเป็นจอมฝีมือทั้งคู่ครับ รุ่นพี่รุ่นน้องโอ้ยแข้งขวาของยุทธการเอาเจอขวาอีกแล้วครับแม่ลุ่มล่ามไปนิดนึง
มากรรมการแยกก่อนแยกก่อนอ้าวหมดยกหมดยกเดี๋ยวมาสู้ต่อ
สดช่วงนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับซานชีเย่ครับสมซานชีเพื่อชีวิตนะครับกาแฟเขาช่องรสแท้กาแฟไทยนำรถมาขับแกร็บคาร์ทุกวันรวยทุกวันนะครับสนใจสมัครขับแกร็บคาร์ได้ที่หน้าสนามมวยเวทีลุมพินีทุกวันเสาร์นะฮะเวลา สิบแปด สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาหรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แอดไลน์ ไอ ดี ได้นะครับได้ที่ แอท จี ซี ที เอช นะครับ แฟนมวยทุกท่านครับ
เอาละครับ แข้งซ้ายครับยุทธการครับ สกุลชัยต้องเดินนะครับคือเกมมันแบบนี้ต้องบีบให้เดินครับ
ตอนนี้คุกวงในแล้วครับเอาละครับ แทงมาครับโอ้โห
อ่าเจอขวา ขวามาซ้าย ซ้ายมาคืนด้วยขวาธนงพุ่มพานิชครับแยกออกมา
อ้าวลุ้นกันต่อต้องเดินตลอดนะครับสกุลโอ้โหแทงดอกนี้แทงดอกนี้ใช้ได้เลยของยุทธการ สกุลชัยไม่ยีราเดินเดินเอาอาศัยลูกขยัน รางวัลนี่เหมือนเดิมนะครับแตกนับนอกนี่เด้งละ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทจากโตโยต้าเคมอเตอร์ยี่สิบเอ็ดสาขานึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์เข้าศูนย์บริการมีถึงสิบเก้าแห่งรับประกันซ่อมเครื่องถึงแปดปีนะครับโทรศัพท์หมายเลขศูนย์ สอง หกอ้าวตัดลงไปอีกแล้วศูนย์ สอง หก หก สองนะครับและหก ห้า ห้า ห้านะครับนึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์ครับ
เอาละครับขอบคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับเสียบกันต่อครับเองตีมาขั้นอุ้ยแทงขวาราคาครับทางด้านของสกุลชัยโอ้ คู่ขี้ใกล้เคียงครับแข้งขวาของยุทธการสกุลชัยแทงเข่าขวานะครับ ต้องชนให้เร็วครับสกุลชัย
โอ้โหคู่นี้ ต่อยแล้วมันมากแล้วใกล้เคียงจริงๆเลยอ้าวเด้งไปแล้วเด้งโอ้ซอยซอยสามสี่สามสี่ห้าเข่าโอ้ ล็อกติดมุมแรงเลยนะครับยุทธการโดนเข้าไปหลายเข่าเลยทีเดียวสกุลชัยขยับ ซัดเข้าไปเต็มเหนียว
เอาละครับทำได้ต้องต่อเนื่องครับแข้งขวาของยุทธการครับ ถ้าเกิดวงนอกเนี่ยดูแล้วยุทธการนี่ออกแข้งได้ดีกว่าครับเพราะฉะนั้นนี่สกุลชัยต้องตัดสินใจครับชนถึงตัวเอาเจอเหลี่ยมครับ
โอ้โห
โอ้ลุ่มล่ามไม่ได้อีก
มาลูกนี้โอ้โหเขินเลยอ่ะ เออกลับมากลับมากลับมาตั้งหลักได้อีกแล้วเอาเด้งมาอีกเข่าหนึ่งเอาเด้งมา เอาเอาเอาเด้งมาเอาตีไป ตีเอายังไม่เท่าไรกรรมการธนงแยก
อืมเนี่ยครับพอในได้เปรียบในตีดีก็ต้องสู้ในแหละครับสกุลชัยครับ เดินต่อครับ แต่ว่ายุทธการครับวงนอกนี่แกเหลี่ยมจัดเหลือเกินนะครับมีเหลี่ยมมีออกแข้งสวยๆเอาตีเข่าขวาด้วยครับพลิกเหลี่ยมมาตีเข่าขวาครับยุทธการครับสกุลชัยก็ซอยครับซอยแม่ซอยขวาแล้วก็อัดด้วยซ้าย
โอ้โหลูกนี้ถ้าเป็น ลิเกที่บอกปลายยกห้านี่เรียบร้อยเลยนะครับล็อกบนนี่อ้าวตั้งกำแพงไว้อีกอ้าวล็อกไว้ดูไล่แขนไล่แขนพลิกมายุทธการดูยุทธการดูดูนี่นี่มวยรุ่นใหม่ๆดูไว้ดูไล่แขนแบบนี้นะครับของยุทธการถึงจะทำไม่ได้แต่ว่าไอ้ไอ้ลูก ไอ้ลูกได้เปรียบตรงนี้แหละครับ
เอาละครับพยายามฮุกซ้ายครับสกุลชัยชักจะตุปัดตุเป๋แล้วนะครับท่านของสกุลชัยเจอแข้งขวาของยุทธการครับอ้าว ลุกขึ้นมาดูเรี่ยวแรงจะหายไปหรือเปล่าครับแต่ว่ายังยิ้มได้ครับคุณพ่อลูกสามครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำท่าจะลุกช้าเอ๊ะลูกนี้ทำให้แฟนเฮฮาด้วยนะ อ้าวโอ้หมด หมดยกโอ้โหกลับไปกลับมาตลอดหมดยกก่อนครับ
เพชรแล้วก็อย่าลืมนะครับลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกลบวกวันพรัญชัย มาดูเขี้ยวพรัญชัยป้องกันแชมป์กับองรีสอเดชพันธ์นะครับเก่งกาจปอเปโก้เจอกับรณชัยสันติอุบลครับฉลามพรัญชัยกลับมาแล้วนะครับเจอกับตะวันฉายครับเสือคิมเจอกับมงคลเดชเล็กเคซ่ายิมครับแรมโบ้เพชรปตอเจอกับยอดเหล็กเพชรอปิติศักดิ์แล้วก็ซ้ายเจอซ้ายครับทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์เจอกับฤทธิวดาสอนิพาพรครับลุมพินีแชมเปี้ยนเกลือไกลบวกวันพรัญชัยวันศุกร์ที่เก้ามิถุนายนครับ
หกห้าห้าห้านึกถึงโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์อ้าว
ขอบพระคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับผู้ใหญ่ใจดีครับวันนี้แจกไป สามหมื่น แล้วนะครับ
อ้าว
คู่แรกนี่ สองหมื่น นะคู่สองนี่ หนึ่งหมื่นนะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่น
อ่าเพราะว่าน็อกเดียวนี่น็อกเดียวนี่
สรุปแล้วเจ้าหน้าที่เอาป้ายมาผิดเอาป้ายมาผิดเอาป้ายมาผิด
อ่า อ่า
สรุปแล้วน็อกเดียวเอาหมื่นเดียวเอา
ครับผมเอาละครับแต่ตอนนี้นี่อยากได้เหมือนกันนี่คู่นี้
มาคู่เอก อ้าว แล้วก็จบคู่นี้แล้วนะครับยังมีต่อให้ชมอีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งคู
โอ้ รอ่ติดตามกันนะครับวันนี้นี่ของดีๆทั้งนั้นแหละ
อ่า อ่า
เดินเข้าหานะครับสกุลชัยครับอุ้ยแข้งขวาของยุทธการครับเนี่ยครับเสือก็ยังเป็นเสือนะครับไม่ใช่แมวเชื่องเชื่องครับแม้ว่าจะลูกสามไปแล้วครับคือเชื่องอ่ะเชื่องกับภรรยาแต่คู่ชกบนเวทีแกไม่เชื่องฮะ
ไม่ไม่เชื่องด้วยไม่เชื่องด้วยแล้วก็มาใช้ลูกพาวเวอร์ภูเก็ตด้วยนะครับ ร่างกายกำลังนี่เหลือโอ้โหแต่ว่าสกุลชัยไม่เลิกไม่เลิกทะเลาะนะครับโมโหมากเลยทีเดียวทำไมปุ้นเปี้ยนปุ้นเปี้ยนจับอยู่อย่างนั้นน่ะฮะลองคิดดูสิ
ก็เคยแพ้มานี่อ่าเคยแพ้มานี่ต้องการล้างตานี่จะไปแค้นหนักกว่าเดิมเหรออ้าวตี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 
เอาเดินอีกไม่หยุดเดินเดินไม่หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้นะครับคุณชัยอ้าวหมัดหน้ารบกวนถีบยันไว้อีกทีนึงปังผิด อ้าวเดินชนอีก คุณชัยเข้าเดินตลอดเอาน็อกล็อกไว้ มาโอ้โหวืดไป
โอ้โหนี่ถ้าเกิดต่อยโดนนี่คอหักเลยนะครับ โชคดีที่ไม่โดนครับเดินต่อฮะ โอ้แต่ว่าดูครับยุทธการไม่มีลูกตกใจเลยนะครับยุทธการครับ แต่ว่าไปเอียงข้างหันหลังให้นี่จะไม่ดีอะสิ
เหลือเวลาประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับยกสุดท้าย อ้าวอาศัยประสบการณ์ออกไปเรื่อยเขี่ยไปนู่นไปนี่มีหมัดหน้ารบกวนไว้อีก
ตีได้ทีเดียวครับเบาๆครับ กรรมการธนงแยกออกมา
ทำท่าจะท้อแล้วนะครับทางสกุลชัย เดินไม่เร็วไม่ได้โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับลูกสามแต่โอ้ฝีมือแล้วก็ข้อสำคัญนี่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองดีมากๆโอ้ดีมากๆจริงๆ
ครับ ก็เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆนะครับเป็นตัวอย่างเลยนะครับน้องๆรุ่นใหม่ๆฮะ
เออ เนี่ยดูดิ มาแรกๆนี่ไม่เก่งนะครับทางยุทธการแรกๆนี่ยังชกลุ่มๆดอนๆลุ่มๆดอนๆอยู่
ครับ
พอตอนหลังมามาเป็นเพชรปตอแล้วมาเป็นลูกพาวเวอร์ภูเก็ตเนี่ยโอ้ยิ่งชกแล้วก็ดูมันจะพัฒนาขึ้นไปเยอะเลยทีเดียว
อืม อืม ครับคือสมัยใช้ชื่อแสงเพชรณปิ่นทองนู่นนะครับย้อนหลังเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนี่ก็โอ้โหก็มวยแบบเกรดซีอะครับ
เออไม่เท่าไรไม่เท่าไร โอ้ ใช่ใช่พอต่อยไปแล้วเนี่ยคนก็บอกโอ้รอจะเล่นตรงข้าม
ครับ
เออแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เลยดูดิโอ้
อืมคือคือเป็นมวยทีเด็ดมาตลอดตอนสมัยใช้ชื่อแสงเพชรณปิ่นทองครับทีเด็ดฝั่งตรงข้ามนะครับ
อืม ฮะ ใช่ถูกถูกต้องถูกต้องพอเลยเลขสามมาแล้วก็จะไม่ค่อยเอาแล้ว
อ่า
เนี่ยแต่ว่ามาตอนนี้โอ้โหประสบการณ์กระดูกชั่วโมงนี่แหละครับทั้งรุกทั้งรับ ดูแล้ว
ไม่ คือคือลูกนี่ต้องกินนมอะพี่
อืม
ฮะก็เลยต้องขยันหน่อยอ้าวโอ
อ้าว โอ้โห้เวลา
ยแถมให้พี่ไปหน่อยอ่าแล้วก็ขอโทษพี่ด้วย
มา แล้วก็ข้ามมา แล้วก็ไปใบสุดท้ายนะครับ แล้วก็ชูมือให้ ยุทธการนะครับเจพาวเวอร์ลูกภูเก็ตเป็นผู้ชนะคะแนน สกุลชัยเวโรนาฟาร์มไปอีกครั้งหนึ่งหรือว่า ทางเอ็กซิคอนยิมนะครับ
ครับอ้าวพักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ